บอยโลโบโซนิกปลุกใจลูกศิษย์ก่อน fit and firm
สวัสดีครับผมบอยโลครับ
โอ้ย low fat
โล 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 โลโมซา
เป็นไง
ผมบอก
แล้วทีนี้ทุกคนจะต้องแนะนำตัวแบบเทรนเนอร์บอย
อยากรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใคร
คุณเป็นใคร
เม ชา ฟา แวบแวบ
และมาสลายไขมันกับคอร์สสุดโหด
ส่งเสียงดังๆแล้ว
น้อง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 คุณนี่ไปฉีดปลวกบ้านพี่หน่อยดิ
เตรียม burn ให้หายบวม วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 45 ห้ามพลาด
น้าค่อมเอง ผมชอบซ่อนตังค์ก็มาสิครับ ให้กูร้องเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์